สวัสดีนะคะ ป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็พานั่งลมชมเรือนะคะเนาะอันนี้ก็ขึ้นมาชั้น 5 ของโรงแรมบ้านวังหลังนะคะเนาะก็ถ่ายภาพมาให้ชมนะคะ ป้าโมนาต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่ามีเสียงเพลงตลอดรายการนะคะ เราก็ต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์นะคะ เก้าอี้แถวหน้านี่จะเต็มไปหมดนะคะทุกคน เต็มไปหมดทุกคนเราก็พยายามดูที่เรือนะคะ เรือสีสันสวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นเรือที่ร่องเรือรับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มของป้าโมนารอบดึกกับคุณลุงจ้า หลังจากรับประทานอาหารเย็นขึ้นมาแล้วเราก็มานั่งดื่มชมวิวกันนะคะสองคนตายายแต่คนอื่นเขาก็มีอะนะ ไม่ใช่ว่ามีแค่เราสองคนนะคะ จุดลงเรือรับประทานอาหารนะคะ มี 4 จุดนะคะ ก็ไป search หาเอาใน Google นะคะ ร่องเรือรับประทานอาหารในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ป้าโมนาไม่ได้โฆษณานะคะ แต่เพียงแต่ว่าเล่าสู่กันฟังเนาะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะ ใครที่มีเวลาก็อยากมาเห็นสีเขาเรียกว่าอะไรบรรยากาศนะคะ ร่องเรือสีสันสวยงามมาก อาหารบนเรือ 2 ชั่วโมงนะคะ เรือก็จะร่องไปเรื่อยๆ พวกเราก็จะกินอาหารบนเรือ อาหารบนเรือเพียบเลยนะคะ ไปหาดูได้เลยนะคะ ถามว่าป้าโมนาได้ถ่ายไหมอาหาร ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ถ่ายเนื่องจากรอบนี้ป้าโมนาไม่โชคดีนะคะ ขึ้นเรือแล้วไม่กี่นาทีฝนตกพี่น้อง นั่งเรือกำลังจะตักอาหาร ตักอาหารมาแล้วแหละ ไม่ใช่จะตักอาหารไปทั้งหมด5คนนะคะ เซตป้าโมนาไป 5 คนตักอาหารมาวางบนโต๊ะเรียบร้อย ฝนตกพี่น้องเอ้ย วิ่งหนีฝนต้องลงชั้นล่างนะคะเนาะอาหารที่เราตักมาแล้วก็วางไว้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าพนักงานบนเรือเขาบอกว่าให้เราต้องรีบย้ายลงไปในเรือในตัวเรือข้างล่างนะคะถ้าจริงป้าโมนาจองตั๋วไว้ก็คือข้างบนนะคะ ได้ชมบรรยากาศวิวธรรมชาตินะคะ แต่พอฝนตกธรรมชาติมาเราก็ต้องวิ่งหนีฝนนะคะ ลงไปในข้างล่าง วันนี้ป้าโมนาก็เลยมาเก็บภาพให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือวันหลังจากที่ป้าโมนาไปกินอาหารมาแล้ว ตอนนี้ดูบรรยากาศข้างบนเสร็จเรียบร้อยป้าโมนาก็จะลงไปพักผ่อนแล้วนะจ๊ะเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปเก็บตกนะคะ ตอนนี้ป้าโมนาเริ่มทยอยคลิปลงทางช่อง YouTube แล้วนะคะ เพราะว่าป้าโมนาเพิ่งได้มีเวลาตัดต่อคลิปนะคะเนาะสวยๆงามๆเลยจ้า ค่าอาหารก็เป็นรายหัวนะจ๊ะ 899 ก็มีหลากหลายราคานะคะเนาะแต่ป้าโมนากินประมาณ 899 นะคะ เนาะ สวยงามนะคะ สวยงามแบ่งปันกันชมจ้า คนไหนมีโปรแกรมอยากจะไปเที่ยวป้าโมนาก็แนะนำเลยนะจ้า ไปได้เลยจ้ากรุงเทพ เมืองหลวงของเรา สวัสดีจ้า